ธรรมสวัสดีครับ ท่านกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านครับ ขออนุญาตมาพบกันใน EP ที่ 5 ครับ กับเรื่องราวของทักษะภูมิ วันนี้ก็ยังเป็นวันศุกร์ที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2564 อยู่นะครับ ท่านที่ได้ติดตามผมมาตั้งแต่ EP 1 2 3 4 กับเรื่องทักษะภูมิ รวมทั้งท่านที่อยู่ใน Facebook นะครับ ท่านก็สามารถมาฟังมาศึกษาได้นะครับ เพราะว่าในโลกนี้นี่ไม่มีอะไรที่เราจะรู้ทั้งหมด ค่อยๆสะสม ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปครับ สุสังรปเตปัญญัง ฟังมากย่อมได้ปัญญานำมาซึ่งประโยชน์ครับ สักวันหนึ่งลูกหลานมาถามท่านว่า ปู่ตา ลุง คุณพ่อรู้จักทักษะภูมิ ทักษะปกรณ์ไหมคะ รู้จักภูมิทักษะไหมคะ โอ้ ไม่รู้หรอกลูกต้องไปเปิดตำราเปิด YouTube เปิดอินเทอร์เน็ตดูนะลูก แต่ถ้าท่านรู้อยู่แล้ว ท่านก็สามารถที่จะนำความรู้นี้ไปบอกเล่า ท่านที่ป้อนคำถามมาอย่างท่าน ไม่ว่าจะเป็นลูกหลาน คนในครอบครัวก็ดีแม้แต่ตัวท่านเองนะครับ ท่านจึงบอกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม รู้จริงสิ่งยออาจมีมั่งอะไรอย่างนี้ครับ ถ้าเรารู้แล้วนี่เราสามารถรวบรวมไปเป็นความรู้ ไปสั่งสอนไปบอกกล่าวคนอื่นตามที่เราได้รับได้เรียนรู้มาได้ เราจะมาต่อกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ กับ EP ที่ 5 ครับ EP ที่แล้วนี่คงจะจำได้นะครับ ผมนำเรื่องของอักษรและสระ ตามหลักทักษะภูมิหรือทักษะปกรณ์ของชื่อของวันเกิดวันต่างๆ ครับมากราบเรียนครับ นั้นถ้าท่านอยากจะทราบทักษะภูมิเกี่ยวกับเรื่องชื่อนามสกุลของแต่ละวัน ท่านย้อนกลับไปใน EP ที่แล้วนะครับ EP ที่ 4 ครับ กับเรื่องของทักษะภูมิ ณ ขณะนี้เป็น EP ที่ 5 ครับ เหมือนท่านเรียนหนังสือครับ ท่านไม่ผ่านอนุบาลไม่ผ่านประถมกระโดดมาเรียนมัธยมมหาวิทยาลัยเลยนั้น อาจจะเข้าใจอะไรยากอยู่นะครับ เว้นแต่ท่านเป็นจีเนียสหรือเป็นยอดอัจฉริยะเป็นสัพพัญญูนะครับถึงจะสามารถรู้รับทราบได้ครับ นี่มาดูต่อครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ผมอยู่ในห้องพระเหมือนเดิมนะครับห้องพระบ้านลูกๆครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาดูทักษะภูมิต่อนะครับ มาดูต่อวันนี้จะพูดเรื่องสีครับสีนี่ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปซื้อรถไปซื้อบ้านไป ซื้อสิ่งของเนี่ยถ้าเราเชื่อมั่นเชื่อในเรื่องของทักษะภูมิ ซื้อรถผมก็คนนอกจากมาให้ดู ฤกษ์ยามออกรถแล้วนะครับ ก็จะถามว่า หนูเกิดวันโน้นวันนี้ใช้รถคันไหนสีอะไรดีนี่ครับ นั้นมาดูกันนะครับ วันคนเกิดวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์ ราหูหรือว่าวันพุธกลางคืนอะไรเงี้ยครับก็จะมีสีแตกต่างกันไปครับ อ้าวอย่างเช่นคนเกิดวันอาทิตย์ใช่ไหมครับสีบริวารของวันอาทิตย์คืออะไรครับสีบริวารครับ จำได้นะครับสีแดงครับ สีแดงสีเลือดนก สี กรมท่าสองไม่ใช่ครับสีแดงสีเลือดนกสีออกแดงๆได้ทั้งหมดเลยครับสีแดงนะครับนี่ครับสีแดงคือบริวารของวันอาทิตย์ครับ ส่วนวัน จันทร์ก็คือสีขาว สีไข่ สีงาช้างสีนวลนวลครับ นี่คือวันจันทร์นะครับท่านอย่าลืมนะครับผมกราบเรียนท่านนี่หมายถึงท่านเกิดช่วงเวลา ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 ทุ่มนะครับโดยประมาณนะครับ6 โมงเช้าถึง6 ทุ่มนะครับถ้าท่านเกิดหลัง6 ทุ่มท่านไม่ได้จะ ใช้สีนี้เป็นสีบริวารไม่ได้นะครับท่านไปใช้วันเดิมครับเป็นตัวหลักท่านย้อนไปดู EP ที่แล้วนะครับ Ep4 ครับ ต่อไปครับ วัน อังคารสีชมพูครับ สีชมพูหรือว่า จะสี อะไรนะครับที่เขา ออกชมพูชมพูเหมือนผมใส่อยู่ตอนนี้แหละครับ หลายคนก็บอกอาจารย์ผิดเองหรือเปล่าครับดูนะครับ สีใส่ออกสีชมพูใช่ไหมครับบานเย็นชมพูใช่ไหมครับ นี่มีสถาบันนิด้าด้วยครับ เพื่อนๆเขาทำนะครับขอบพระคุณเพื่อนด้วยครับมาณโอกาสนี้เลยครับ นิด้า2โคราชครับ ผมเป็นศิษย์นิด้า2โคราชครับ นี่ครับก็ ถ้าผมใส่อย่างนี้หลายๆคนบอกอ้าวอาจารย์วันนี้วันศุกร์ทำไมใส่สีนี้ ผมไม่ได้ใส่สีบริวารครับ ผมไม่ได้ใส่สีบริวารนะครับแต่ผมใส่สีอะไรครับท่านดูนะครับ สีวันนี้ห้ามสีอะไรครับ วันศุกร์ห้ามสี นะครับเขาบอกครับวันศุกร์ในห้ามสี สีที่เป็นสีของวัน ราหูครับ สีวันราหูคือสีกาลีครับคือสีเทา เทาอ่อนนะครับเทาอ่อนเนี่ยเขาห้ามนะครับ แต่พอผมใส่ สีชมพูครับท่านดูนะครับบริวารอายุเดชสีเห็นไหมครับบริวารอายุเดชสีย้อนกลับไปตรงนี้ บริวารอายุเดชสีเห็นไหมครับผมใส่สีของสีสอสลารอเรือสระอีครับ เพราะฉะนั้นเป็นสีไหมครับเป็นมงคลไหมครับเป็นมงคลครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าจะใส่สีบริวารที่คนชอบ ใส่แล้วบอกโฉลกใส่สีฟ้า ใส่สีกรมท่าใส่สีน้ำทะเล อย่างนี้ครับก็เป็นสีบริวารของคนวันศุกร์ แต่ท่านอย่าลืมนะครับบริวารเดบริวารอายุเดชสีเพราะท่านต้องการใส่ให้เป็นสีเดชท่านใส่สีขาวได้ไหมวันนี้ วันศุกร์บริวารอายุเดชสีได้ครับแต่ใส่ให้เป็นสีสอสลารอเรือสระอีเป็นมงคล จริงๆนะครับ ใส่สีที่ผมใส่เนี่ยแหละครับได้ครับ และนอกจากนั้นแล้ว วันศุกร์กับวันสามนี่เป็นอะไรกันครับ เป็นดาวคู่มิตรกันครับ นะเป็นดาวถ้าเป็นพลังตัวเลขนี่ มาต่อกันครับเมื่อสักครู่นี้มีปัญหาครับ เกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตของ 3BB นี่แต่ก่อนดีดีนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย ได้เรื่องเท่าไหร่นะครับที่โคราชผมเอาออกไปแล้ว แต่ผมไม่บอกว่าบริษัทไหนดีนะครับแต่ว่า 3BB ในตอนหลังนี่โอ้ไม่ทราบเพราะอะไรครับปัญหาเยอะมากเลยครับ ต่อไปครับ อ้าว ถ้าท่านใส่สี เหลืองได้ไหมวันนี้ วันศุกร์ใส่สีเหลืองได้ไหมท่านดูนะครับบริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหมนตรีเป็นสีมนตรีครับนี่ครับเป็นมนตรีครับ เป็นมนตรีเป็นอะไรครับ ดีครับได้ครับให้กับสนับสนุนแต่สีที่ไม่ควรใส่ก็คือสีตัวนี้คือสีกาลีหรือกาลกินีครับ ไม่ควรใส่เลยนะครับ สีเดชได้ไหมดีครับสีสียิ่งดีสีมนตรีก็ได้ สีมนตรีคือสีเหลืองใช่ไหมครับเหลืองอ่อนหรือสีส้มอะไรเงี้ยได้ไหมได้ครับวันนี้ครับเอาละครับมาดูต่อไปครับ วันพุธสีอะไรครับ พุธครับ พุธสีเขียวครับ เขียวพระอินทร์นั่นแหละครับเขียวใบไม้อะไรเงี้ยได้หมดครับ ต่อไปครับ วันเสาร์สีดำกับสีม่วงครับ ดำม่วงหรือสีเทาแก่ก็ได้ครับ นะครับนี่หมายถึงบริวารของวันเสาร์นะครับอย่าไขว้เขวนะครับ ต่อไป สีของคนวัน พฤหัสบดี ถ้าสีบริวาร คือสีเหลืองแก่ สีส้มสีแสด สีน้ำตาลก็ได้ครับสีโอรสยังได้เลยครับนี่ครับในสีชุดนี้ครับ สีของคนวันพฤหัสบดี หมายถึงสีบริวารนะครับ เพราะฉะนั้นสีวันเสาร์คืออะไรครับสีดำสีม่วง คนวัน เอาเป็นคนวันเลยนะครับคนวันเสาร์คนวันพฤหัสบดีเนี่ยไม่ควรอย่างยิ่งที่จะใช้สีดำหรือสีม่วงครับ ชอบหลุดไปเรื่อยนะครับชอบหลุดครับแต่คู่นี้ก็หลุดนะครับ 3BB เป็นเหตุครับ ต่อไปครับ สีต่อไปสีราหูเนี่ยสีบอกแล้วนะครับสีเทาแก่ สีเทาแก่ครับไอ้สีเทาอ่อนครับขออภัยครับนี่ครับ มันตรงนี้แล้วสีโป่งขามสีโป่งขาม สีโป่งขาม เทาๆออกเทาๆแก่ๆนะครับ เอาทีนี้เดี๋ยวผมเวียนให้ดูทิศอีกทีนะครับทิศเนาะ นอกจากสีแล้วทีนี้เดี๋ยวไปสีก่อนดีกว่า ทีนี้ถ้าท่านเกิดวันพฤหัสบดี สมมตินะ นั่นหมายถึงเกิด6 โมงเช้าถึง6 ทุ่มนะครับขอย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ถ้าเกิดตี 3ตี 4ท่านเป็นคนพุธกลางคืนนะ ถ้าท่านเกิดวันเสาร์ท่านเกิดตี 3ตี 4ตี 2อะไรเนี่ยท่านเป็นคน วันศุกร์นะครับ ไม่ใช่วันพุธนะวันศุกร์ ท่านเกิดวันศุกร์ ศุกร์นะครับ แต่ท่านเกิดตี 3ตี 4ท่านเป็นคนวันพฤหัสนะครับ ท่านเกิดวันจันทร์เกิดตี 3ตี 4เป็นคนวันอาทิตย์นะครับ เวลาดูดวงเวลาใช้สีอะไรเนี่ยตามใช้ตามทักษะที่ผมว่าเนี่ยทั้งหมด อ้าวทีนี้มาดู ไล่แต่ละวันเลยนะ วันอาทิตย์เขาบอกว่าบริวารสีแดงท่านใช้รถสีแดงดีไหม ใช้สีอะไรที่เป็นสีแดงเสื้อผ้าต่างๆสีแดง ดีแต่ว่าควรจะดูวันเป็นหลักด้วยครับไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองเราครับ เช่นสมมติว่าเป็นวันจันทร์วันนั้นเนาะ วันจันทร์ในส่วนใหญ่ก็ให้ข้าราชการใส่สีเทา สีเทาก็ไม่เป็นไรแล้วครับเพราะสีเทาอยู่ตรงนี้ครับ นะฮะ สีเทาก็ไม่เป็นไรแล้วครับสีเทาอาจจะอยู่นี่ได้ครับวันจันทร์ ใส่สีเทาสีกากีนะครับไม่เป็นไรครับ ต่อไปครับสมมติเราเกิดวันจันทร์เนี่ยท่านไปใส่สีแดง คนก็จะมองท่านครับ ไม่ใช่เกิดครับเกิดหมายถึงเกิดด้วยครับแล้วก็วันจันทร์วันนั้นไปใส่สีแดงเนี่ยคนก็จะมองโอ้คนนี้ไม่รู้โฉลกเลย ไม่รู้จักทักษะเลยนี่นะอะไรเงี้ยครับคนจะมองแต่เขาไม่มาว่าท่านหรอก แต่ว่าท่านไม่โฉลกครับคือ ถ้าตามความเชื่อตามศรัทธานี่ก็จะบอกว่า ทำอะไรปีวันนั้นท่านจะติดขัดทั้งวันเลยครับเพราะสีไม่โฉลกครับ ปัญหาคนเห็นก็ไม่สบายตาแล้วล่ะครับ อ้าวท่านเกิดวันอังคารตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 ทุ่ม ท่านก็ไม่ควรใส่สีขาว สีไข่สีงาช้าง และก็ถ้าวันนั้นเป็นวันอังคารก็ไม่ควรใส่สีที่ว่านี้ครับสีขาวซึ่งเป็นสีกาลีบริวารนั่นเองครับ เกิดวันพุธ ไม่ควรใส่สีชมพูครับ หรือวันพุธก็ไม่ควรใส่สีชมพูวันพุธหมายถึงวันนั้นนะครับ วันนั้นเป็นวันพุธท่านไปใส่สีชมพูเหมือนผมกำลังใส่อยู่ขณะนี้ก็ไม่คือ ไม่โฉลกครับ ท่านเกิดวัน เสาร์ ท่านไปใส่สีเขียวก็ไม่ได้ครับหรือไปใช้สีเขียวก็ไม่ได้เป็นรถเนี่ย ก็ไม่เหมาะไม่โฉลกท่าน ท่านเกิดพฤหัสบดี6 โมงเช้าถึง6 ทุ่มประมาณนั้นนะครับ ท่านก็ไม่ควรใช้สีดำกับสีม่วง ไม่ว่าอะไรที่เป็นดำกับม่วงเนี่ยไม่โฉลกท่านครับ มีคนง่ายเลยนะครับตอนนี้ท่านได้หมดแล้วนะสีนะฮะ นี่เรื่องของสีครับ ทีนี้วันนี้ผมให้ท่านเลยนะครับเอาเรื่องของทักษะเกี่ยวกับเรื่องของ อัญมณีไปด้วยครับ จำดีๆนะครับสุภาพสตรีชอบอัญมณีนะครับ เอามาดูครับ อัญมณีก็เป็นตามสีคล้ายๆสีครับอัญมณีครับ ถ้าท่านเกิด <coughs> บริวารของคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือทับทิมไงสีแดงไงครับทับทิม ถ้าเกิดวันจันทร์ ก็ไข่มุกมุกดาครับเพราะจะออกสีขาวใช่ไหมครับ ต่อไปครับถ้าท่านเกิดวันอังคาร สีชมพูก็คือโกเมนครับ เกิดวันพุธ สีเขียวคือมรกตเขียวมรกตไงครับ เกิดวัน เสาร์ก็พวกนิลครับเพชร เพชรไม่ใช่ครับพวกนิลครับนิลอะไรสีนิลสีนิลออกสีม่วงก็ไม่ดีครับ เกิดวันพฤหัสบดี ก็กุศลคำครับจำดีๆนะครับสีเหลืองเข้มกุศลคำ เกิดวันราหู บริวารคือโป่งข่ามครับ ศุกร์ วันศุกร์นี่ สีฟ้าครับคือไพรินครับไพรินบางตำราก็บอกเพชรด้วยแต่ว่าผมว่าเพชรนี่ใช้ได้2 วันนะ เป็นบริวารได้2 วันครับเพชรนี่บางทีก็ออกขาวนะครับผมน่าจะอนุโลมมาเป็นวันจันทร์ได้ด้วยครับ บางตำราก็บอกว่า วันศุกร์ นอกจากไพรินแล้วเพชรก็ยังเป็น อัญมณีของคนวันศุกร์ด้วยอ่ะทีนี้มาดูครับกาลีนะครับมาดูกาลกินีครับ ท่านเกิดวันอาทิตย์ไม่ควรใช้ ไพลินครับ ท่านเกิดวันจันทร์ไม่ควรใช้ทับทิม ท่านเกิดวันอังคารไม่ควรใช้ ไข่มุก หรือว่ามุกดา รวมทั้งเพชรด้วยนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้นะฮะไม่ควรใช้ไม่ควรนะครับคำว่าไม่ควรนะครับต่อไปนะครับ ท่านเกิดวันพุธกลางวันครับไม่ควรใช้โกเมนครับเพราะว่าตามหลังท่านเห็นไหมครับเป็นกาลี ท่านเกิดวันเสาร์ ไม่ควรใช้มรกตซึ่งเป็นสีเขียว ท่านเกิดวันพฤหัสบดีไม่ควรใช้นิล หรือสีดำ รวมทั้งรถของท่านด้วยนะครับ รถคนวันพฤหัสบดี หรือว่าเสื้อก็ตามนะครับถ้าไม่จำเป็นอย่าไปใส่สีดำ สีม่วง ยกเว้นงานศพบางงานที่จำเป็นนะครับก็อันนี้อนุโลมได้เป็นเฉพาะวันๆไปนะครับ แต่จะให้ดีนะครับ ถ้างานศพเป็นวันเสาร์เนี่ย คนวันพฤหัสใส่ก็จะไม่เท่าไหร่นะครับจะไม่เท่าไหร่แต่ที่จริงแล้ว ใส่สีขาวเสื้อขาวแล้วก็เนคไท สีดำหรือว่าไว้ทุกสีดำอย่างนี้ไม่เป็นไรครับนิดๆหน่อยๆอย่างนี้สีเข้ามาเจือๆไม่เป็นไรครับนั่นหมายถึงว่าไว้ทุกข์นะครับ หลายท่านคงจะได้แล้วนะครับตอนนี้ครับ ท่านถึงบางอ้อกันแล้วนะเรื่องสีนะครับแล้วก็อัญมณีทั้งหมด เดี๋ยวผมดูกันว่าผมยังไม่ได้ให้อะไรท่านบ้างครับย้อนกลับไปนิดเดียวครับนิดเดียวครับ เอาเรื่องของ ปางพระปางต่างๆครับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ พระนะครับพระพุทธรูปนะครับปางถวายเนตรนะครับ เป็นบริวารนะครับ วัน จันทร์พระพุทธรูปคือปางห้ามญาติ หรือห้ามสมุทรครับ วัน อังคาร พระปางประจำวันของท่านคือปางไสยญาติครับปางนอนนั่นครับ ต่อไปครับ วันพุธ พระปางอุ้มบาทครับ จำให้ได้ให้ดีนะครับอุ้มบาทวันพุธกันแล้วกันนะ วันเสาร์ พระปางนาคปลก พญานาคเจ็ดหัวเนี่ยนะครับ ที่ล้อมพระพุทธองค์ไว้พญามารจะมาเล่นงานท่านนะครับล้อมเอาไว้ แผ่พังพานอยู่นะครับต่อไปครับวันพฤหัสบดีครับพระปางสมาธิ เพราะฉะนั้นดังที่ผมกราบเรียนกับ EP ที่แล้วโน้น คนวัน พฤหัสบดีใช้พระปางสมาธิปางสมาธิก็หลวงพ่อพุทธโสธร เป็นหลักนะครับหลวงปู่ทวดปางสมาธิเห็นไหมครับ หลวงปู่ทวดจะปางสมาธิ ทุกองค์นะครับผมว่านะหลวงปู่ทวดนะปางสมาธิทั้งหมดครับหลวงปู่ศรีนะครับท่านชอบขัดสมาธิพุทธโสธรปางสมาธิปางสมาธิครับนี่ก็ปางสมาธิ แต่ถ้าถามว่าวันพฤหัสนี่ใช้พระปางมารวิชัยได้ไหม ปางที่ ยื่นมือยื่นพระหัตถ์มาพระหัตถ์ขวาวางที่หน้าตัก ห้อยลงนี้ได้ไหมได้ครับเพราะว่าเป็นปางสะดุ้งมารคือปางเก้าปางพระเกศอย่างนี้ทุกวันสามารถใช้ปางพระเกศได้หมดเลยครับทุกวันนะครับสามารถใช้ได้หมดเลยครับไม่ผิดครับ ไม่ผิด ทีนี้เวลาทุกคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยบูชาพระปางนาคปกได้ไหมอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับเป็นข้อยกเว้นครับ เพราะว่าพระย่อมให้คุณให้ความเป็นมงคล มากกว่าที่ให้เป็นกาลกินีหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีงามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นยกเว้นนะครับคนบอกว่าเอ๊ะผมเกิดวันพฤหัสเนี่ยไปใช้พระปางนาคปกได้ไหมได้นะครับได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับ ดีซะอีกผมว่านะเพราะปางนาคปกเนี่ยเป็นกาลกินีของเราแต่ พระท่านย่อมให้ความเมตตาคุ้มครองเรา ปลก เกศปกเกล้าเรา ป้องกันพยันตรายให้เรายิ่งดีหนักเลยครับไม่เป็นไรครับผมความคิดของผมอย่างนั้นนะครับความคิดของท่านอื่นอาจจะแปลกกว่านี้ก็ไม่ว่ากันครับเป็นสิทธิของท่านนะครับผมไม่ถือพระปางที่เป็นกาลกินีของแต่ละปางครับ สำหรับที่จะมาคิดเป็น กาลีหรือกาลกินีตามหลักทักษาภูมิเหมือน เรื่องอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นชื่อก็ตามนะชื่อก็ตามหรือว่าเป็น เรื่องของอัญมณีอะไรเงี้ยครับไม่เกี่ยวกันนะครับไม่ได้คิดตามนั้น หรือทิศอย่างนี้ครับอย่างทิศใต้ทิศหรดีหรือว่าตะวัน ตกเฉียงใต้นี้ก็ไม่เหมาะสำหรับคน เกิดวันพฤหัสบดีนะครับเพราะว่าเป็นทิศกาลีไงครับ คนที่เกิดวัน อังคารทิศที่เป็นปรปักษ์ทิศที่ ไม่ควรใช้ก็เป็นทิศบุรพาอย่างนี้ครับอันนี้ไว้สำหรับเวลาที่ไปตั้งศาลพระภูมิหรือว่าไปตั้งอะไรที่ว่าเรื่องทิศครับว่าเรื่องทิศก็ว่ากันอีกทีนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เป็น EP ที่5แล้วนะครับ ถือว่าเป็น EP สุดท้าย กับเรื่องของทักษาภูมิ ท่าน มี อะไรที่ยังข้องใจอยู่ มีปัญหาอยู่ในใจ หรือแม้แต่ที่ผมอธิบายมาทั้ง5 EP แล้ว จับต้นชนปลายไม่ถูกหรือว่ามีอะไรที่จะคัดจะค้าน โทรมาได้เลยนะครับ 089 583 586 ครับ 089 583 5866 ผมมีสำนักโหรอยู่ที่357ซอย3โฮมการ์เด้นวิวสะครก ตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชสีมาครับ ครับท่านสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผมมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ ศาลเวลาที่เจอผู้ต้องหาที่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเนี่ย ท่านให้ประกันตัวนะครับ <laughs> อันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องกฎหมายครับเพราะว่าไม่กลัวจะหนีไงครับอาชีพเป็นหลักแหล่งที่อยู่เป็นหลักแหล่งนี่ครับ เพราะฉะนั้นไปคัดค้านการประกันเนี่ยท่านไม่ให้นะครับส่วนใหญ่นะครับยกเว้นที่จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอะไรหรือว่าไปทำให้เกิดความเสียหายต่อรูปคดีเท่านั้นเองนี่พูดถึงเรื่องกฎหมายนะครับให้ฟัง เอาละครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่าน มีปัญหาใด ก็โทรมาคุยกันครับโดยเฉพาะการตั้งชื่อเนี่ย ทำไมผมเน้นเรื่องชื่อครับเพราะผมได้ประสบการณ์เรื่องการตั้งชื่อมาเยอะ ท่านไปดู EP ของผมเรื่องเกี่ยวกับพลังตัวเลขนะครับ กดกระดิ่งแล้วเข้าไปดูครับ ไปติดตามผมครับ ท่านจะเห็นคนที่เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ย ที่ผมพอมีตัวอย่างให้ดูนะครับที่จริงตัวอย่างเยอะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้ไม่ได้เก็บข้อมูลเอาไว้เยอะมาก ไปสอบ นายทหารตั้งไม่รู้กี่สิบครั้งครับพอมาเปลี่ยนชื่อนามสกุลทั้งบ้าน สอบได้ สอบปะได้เลยครับเป็นผู้ช่วยโยธาจังหวัดวิ่ง 7-8 ปีครับพอมาเปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วรุ่งขึ้นไม่ต้องเดินไม่ต้องวิ่งเลยครับผู้ใหญ่ให้เลยครับอย่างนี้ก็มีครับเยอะแยะเลยครับ สอบติดนี่เยอะครับเปลี่ยนอุปนิสัยใจคอครับ เป็นเด็กที่ไม่ร่าเริงเป็นร่าเริงเป็นเด็กที่ ไม่สนใจการเรียน ขมักเขม้นการเรียนขึ้นมาตื่นเองแทนที่จะปลุกกันโอ้โหเรียกกันแทบคอแทบแตกอย่างนี้ครับ รถมาจอดรอหน้าบ้านบีบแตรแล้วบีบแตรอีกคนอื่นเขาก็รออย่างเงี้ย พอเปลี่ยนชื่อไปแล้วเนี่ยกลายเป็นเด็กคนละคนเลยครับตื่นเองอาบน้ำเองเตรียม อุปกรณ์การเรียนเองเตรียมตารางเรียนเอง ทุกอย่างทำเองหมดครับท่านเข้าไปดูนะครับไปดูครับไปดูด้วยตาท่านเองครับเดี๋ยวนั้นไม่งั้นท่านจะคิดว่าผมเนี่ยมา โฆษณาชวนเชื่อ เรื่องเหล่านี้ไม่โฆษณาชวนเชื่อครับ ผมมิบังอาจมุสากับทุกๆท่านครับเพราะถ้าผมมุสาแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยโกหกกันครั้งเดียวนะครับ ท่าน พูดสัจจะความจริงมาทั้งชีวิตท่านโกหกเขาครั้งเดียวเนี่ย ทุกอย่างเอวังเลยนะครับ ไม่มีความเชื่อถือเครดิตหมดทันทีทันใดครับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านสบายใจได้นะครับว่าผมโหรพัสกรนั้น ทุกเช้าบำเพ็ญทานศีลภาวนาบารมี เพราะอายุเหลือน้อยแล้ว ที่ผมมาลง YouTube นำเรื่องราวที่ผมร่ำเรียนมาลง YouTube เนี่ยก็เพราะว่า ผม มีความคิดว่าวันหนึ่งวันใด เมื่อพรุ่งนี้มะรืนปีหน้าเดือนหน้าผมอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วตายไปแล้วขึ้นเมรุไปแล้ว ความรู้ที่ผมร่ำเรียนมาทั้ง11ศาสตร์นี่ก็จะติดตัวติด ไป ติดคนตายไปนะครับตายไปกับผมนั่นแหละพูดง่ายๆตายไปกับคนตายเพราะฉะนั้นมีดีอะไร มีเรื่องอะไรที่สามารถที่จะ เปิดเผยได้แบ่งปันได้โดยที่ครูบาอาจารย์ท่าน ไม่ตำหนิเอาไว้นี่ก็ จะพยายามนำเข้ามา เก็บไว้ใน YouTube ครับท่านไปติดตามผมได้นะครับพัน ดร.พัสกรจิตรรัตน์ โหรพัสกรก็ได้ครับ และเขียนอย่างเช่นฮวงจุ้ยท่านก็เขียนฮวงจุ้ย เขียน เรื่องของยกเสาเอกเรื่องของ ศาลพระพรหม ศาลพระภูมิ วางศิลาฤกษ์ ตีจูเอี้ยอะไรเงี้ยครับ หรือว่าเรื่องของทักษาปกรณ์เรื่องของกาลโยก ท่านสามารถเข้าไปดูได้หมดเลยครับ ของผมครับ ท่านนำไปเปรียบเทียบกับ ผู้รู้ท่านอื่นด้วยก็ได้นะครับไม่ว่ากันครับเพราะว่าแต่ละตำราก็อาจจะมีความต่างกันบ้าง แต่ที่สุดแล้วก็มาจากที่เดียวกัน และก็จุดหมายเดียวกันจุดประสงค์เดียวกันนั่นเองครับ ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับกับทุกๆท่านครับที่เข้ามา ชมการไลฟ์สด ในเช้าวันนี้ครับทั้ง5 EP เกี่ยวกับเรื่องของทักษาปกรณ์ ทักษาภูมิหรือภูมิทักษาครับ คิดว่าท่านคงจะได้ความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยทีเดียวครับกับทั้ง 5 EP ครับ ในท้ายนี้ครับ ผมขออ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ธรรมบารมีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบูรพกษัตราธิราชเจ้ามหาราชเจ้าทุกๆพระองค์ ธรรมบารมีดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ของ ท่านที่เป็นวีรสตรีวีรกษัตริย์ ปกครอง ตั้งบ้านสร้างบ้านสร้างเมืองของเราก็แผ่นดินไทย มีพ่อขุนศรีอินทราทิตทิศพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระบาทสมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บิดาแห่งโหราศาสตร์ไทย พระภัทรมหาราช พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมือง ท่านท้าวสุรนารีพ่อ ท่านคุณย่าโม คุณ แม่บุญเหลือ เจ้าพ่อพญาแลเจ้าพ่อบึงพระลานชัย ปู่ชัยมงคลพระภูมิเจ้าที่ที่ท่านเคารพนับถือแม้แต่ตีจูเอี้ย ที่ท่านให้ความเคารพสักการะ เทพเจ้าทุกองค์ทุกท่านเทวดาประจำตัวประจำตนของทุกๆท่าน ได้โปรด ประทานพร ดลบันดาลให้ทุกท่านที่ ได้กรุณาสละเวลามาดู มาชม การไลฟ์สด หรือว่ามาติดตามใน YouTube จงประสบแต่ความสุขความเจริญ นึกหวังสิ่งใด ที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอท่านทั้งหลาย และบุคคลที่ท่านรัก บริวารแวดล้อม คนในครอบครัวจง ได้รับสิ่งเหล่านั้นตามมโนมัยปรารถนาจงทุกประการ ผมขออนุญาตหยุดพัก การไลฟ์สด หรือทำ YouTube Ep 5 ทักษาภูมิทักษาปกรณ์หรือภูมิทักษา ไว้แต่เพียงเท่านี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านมาด้วยความเคารพอีกครั้ง ธรรมะสวัสดีครับ